ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ อยู่ผมนะครับน็อตเลอค่านะครับผม วันนี้นะครับผมจะมานะครับ มีหลายคนนะครับอยากจะเชื่อมต่อบัญชี True Money เข้าธนาคารนะครับ เชื่อมต่อ True Money Wallet เนี่ยเข้าบัญชีธนาคารเนี่ยมันจะเสี่ยงไหมนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะ ผมไป search หาใน Google มาแล้วนะครับ ก็ทุกธนาคารนะครับผมที่คุณเนี่ย จะเสี่ยงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็มาดูนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เวลาเราเชื่อมต่อนะครับ เวลาเราจะเติมเงินเข้า True Money Wallet เนี่ยด้วยธนาคารเนี่ยหรือธนาคารอื่นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็จะระมัดระวังนะครับมิจฉาชีพ เอาเงินนะครับที่เราเชื่อมต่อเนี่ยนะครับ มีหลายคนนะครับผมเงินหายไม่รู้ตัวเลยนะครับหนึ่งคือกรอกข้อมูลนะครับกรอกเบอร์โทรแล้วก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชน13หลักใช่ไหม แล้วก็กรอกอีเมล นะครับกรอกหมายเลขบัญชีด้วยนะครับผมก็ มันจะเสี่ยงนะครับผมไม่ว่าเงินมันจะหายอะไรก็ตามนะครับถ้าคุณเนี่ย จะเชื่อมต่อกับธนาคารไหนก็ตามเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม หรือธนาคารกรุงไทย นะครับที่มันเสี่ยงนิดนึงนะครับผมมันก็จะ มีมิจฉาชีพ แอบเอามือถือเราไปโอนเงินใช่ไหมหรือเอาไปเติมเงินเข้าเครื่องเรานั่นแหละนะครับแล้วเงินในบัญชีของเราเนี่ยมันหายหมด นะครับไม่รู้ตัวเลยนะครับเป็นเพราะอะไรกันนะ นะครับ วันไหนเราหลงลืมนะครับ โดนโจรแฮกโดนมิจฉาชีพโดนคนร้ายเนี่ยแฮกเงินในบัญชีของเราหายหมดเลยนะครับเราก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อกับ บัญชีธนาคารนะ เชื่อมต่อ True Wallet เข้าบัญชีธนาคารเนี่ยมันจะเสี่ยงมากๆเลยนะผม ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะเชื่อมต่อเนี่ยเราต้อง ปรึกษากันให้ดีนะครับเราต้องถามคนอื่นว่าอันนี้มันเสี่ยงไหมถ้าคนอื่นบอกว่ามันไม่เสี่ยงก็เชื่อมต่อไปถ้าเรายังไม่แน่ใจเนี่ย ก็เราไม่ต้องเชื่อมต่อนะครับ นะ ผมให้แนะนำนะครับเวลาคุณเนี่ยจะเติมเงินเข้า True Money เท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับ จะเป็น 125 บาท 30,000 บาทของไทยพาณิชย์ของ SCB อ่ะ Easy นะครับ ผมยกตัวอย่างอันที่ 1 เลยนะครับ เวลาคุณจะเติมเงินเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย 30,000 บาท 1,000 2,000 3,000 อะไรอย่างเงี้ยครับผม เวลาคุณจะเติมเงินเนี่ย คุณต้องระวังมิจฉาชีพให้ดีนะครับ ถ้าคุณยังไม่แน่ใจ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจเนี่ย คุณก็ไม่ต้องเชื่อมต่อนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ให้เติมเงินผ่านแอปธนาคารไปเลยนะครับ เข้า True Money Wallet อันนี้จะไม่เสี่ยงนะครับ เงินของเราอาจจะไม่ถูกดูดไปนะครับ อันนี้ ถ้าใครรู้แล้วเนี่ย ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ถ้าทุกคนไม่รู้อย่าเชื่อมต่อนะครับ เด็ดขาดเลยนะครับ เดี๋ยวเงินมันจะหายครับผม ก็มาบอกเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ